เอาละมาดูตอนที่สามกัน
อืม
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่มีเพียงแค่พระองค์เดียวนี่เราต้องศึกษาไว้
ครับ
ที่คิดอย่างนี้ และพ้นจากภพไปได้อย่างนี้สร้างบารมีมาจนกระทั่งพ้น จากภพสามไปได้เนี่ยไม่ใช่มีพระองค์เดียวนะ แต่มีมามากมายนับพระองค์ไม่ถ้วนแล้ว
ครับ
มากกว่ามาก มีปรากฏด้วยพระธรรมกายในอายตนะนิพพาน
โอ้
อยากรู้ไปดูเอาเอง
ครับ
ตรงนั้นแหละเยอะทีเดียวแหละ ซึ่งมากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่ คือคำอุปมาว่า มากกว่ามาก มากกว่ามาก ยากที่ใครจะ มานับเม็ดทรายทั้งหมดว่ามีปริมาณเท่าไหร่
ครับ
แต่หากแม้มีผู้ทรงอภิญญามีดวงปัญญาไปนับได้ ก็ยังไม่อาจนับว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีมากเท่าไหร่
โอ้
มันมากกว่ามาก
โอ้
เกินไปกว่านั้น
ครับ
แสดงว่าสังสารวัฏนี่ตั้งมายาวนานทีเดียว ตั้งมายาวนานมาก เบื้องต้นไม่รู้อยู่ไหน
ครับ
ท่ามกลางเบื้องปลายไม่ปรากฏเอาเป็นว่า เราจะไปอยู่ถึงขนาดนั้นเอาว่ารีบๆออกจาก คุกคือภพสามนี่ไปซะ
ครับ
แต่รู้ว่าผู้รู้ผู้พ้นแล้วนะมีจำนวนมากๆ
ครับ
แล้วก็แค่นี้ยังไม่พอนะที่ผ่านมาในอดีต
ครับ
ปัจจุบันนี้พระองค์หนึ่งแต่ในอนาคตก็จะมีอีกจำนวนมาก
โอ้
สืบสายเส้นทางพุทธภูมินี่แหละ
ครับ
จะมีอีกเป็นจำนวนมากๆทีเดียว
โอ้
ก็มีทั้งนิยตะโพธิสัตว์และอนิยตะโพธิสัตว์ แล้วก็ จะมีการถ่ายทอดกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าศึกษาทีเดียว
โอ้ ครับ
เพราะเรื่องราวของชีวิตเนี่ยไม่ใช่ตื้นๆมันเป็นเรื่องลึกซึ้ง แต่ว่าเข้าใจได้ง่าย
ครับ
ถ้าเราได้ศึกษาเรียนรู้นะจ๊ะ การที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งจะตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ทุกคนย่อมมีสิทธิ์คิดได้ แต่จะต้องเป็นผู้ที่มีความคิดที่จะทำลายวัฏฏะสงสารนี้ออกไปให้ได้ คือคิดจะทำลายอันนี้ออกไปให้ได้เลย แล้วก็จะต้องไม่ไปเพียงคนเดียวแต่จะพาสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ร่วมทุกข์ในวัฏฏะสงสารนี้ออกไปด้วย นี่เป็นอัธยาศัยของท่าน
ครับ
นี่เราก็มาศึกษาว่า บุคคลที่มีความคิดเช่นนี้เนี่ย เป็นอย่างไร
ครับ
ถ้าใครคิดอย่างนี้เนี่ย จะได้เนมิตกนาม ซึ่งเป็นนามที่เกิดจากคุณธรรม คือพอคิดอย่างแรงกล้า อย่างเด็ดเดี่ยวอย่างมั่นคงอย่างจริงจัง ด้วยความสมัครใจแล้วเนี่ย จึงจะได้เนมิตกนามคือ นามที่เกิดจากคุณธรรมของท่านว่าพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์คือผู้ที่ปรารถนาจะ พ้นจากภพนี้ และไม่ไปตามลำพังแต่จะนำสรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นตามไปด้วย เพราะนั้นจึงจะได้เนมิตกนามเป็นนามที่เกิดจากคุณธรรมว่า พระโพธิสัตว์ คือพระผู้พระแปลว่าผู้ประเสริฐ โพธิตรัสรู้ คือผู้ที่ สัตว์ก็คือสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยคือบุคคลผู้ที่ มีความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ ที่จะตรัสรู้ด้วยพระองค์เองและก็ นำหมู่สัตว์ทั้งหลาย ให้ให้พ้นจากภพทั้งสามนี้ไปด้วย พระโพธิสัตว์หมายถึงสัตว์ผู้มุ่งการตรัสรู้การเป็นพระพุทธเจ้า เพื่อที่จะรื้อสัตว์ของสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ภัยในสังสารวัฏตามไปด้วย และเราจะได้รู้จักพระโพธิสัตว์ อ่อนๆกับพระโพธิสัตว์พอ บารมีแก่กล้าเขาเรียกพระบรมโพธิสัตว์มันก็จะเรียงกันไปกันไปเรื่อยๆพระโพธิสัตว์จึงเป็นบุคคลผู้มีจิตใจยิ่งใหญ่มหาศาลเกินเปรียบ เกินเปรียบคือเรื่องนี้ถ้าหากว่าผู้ไม่รู้ปัจจุบันเนี่ยเขามักจะใช้คำว่า too good to be true ดีเกินกว่าที่จะเป็นจริง
ครับ
คือเอาความคิดของตัวเองไปเทียบ
ครับ
ซึ่งตัวเองยังกิเลสหนาปัญญาหยาบยังดริงยังแดงอะไรอยู่เลย
ครับ
จะไปเทียบว่าโอ้ ยาก ท่านคงเป็นนักคิดมั้ง ไม่ใช่เลย จิตใจนั่นมันยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวเรามาศึกษากันดู นี่ก็เป็นข้ออุปมาว่า อย่าลืมว่าขณะนั้นน่ะ ตัวท่านยังไม่รู้ว่า หนทางที่จะออกจากภพเนี่ยทำอย่างไรนะ
ครับ
ยังไม่รู้เลยนะแต่ตั้งความปรารถนาเอาไว้
อ๋อ
เหมือน ในการก่อน คนเห็นเหล็ก
ครับ
จมน้ำ แต่ก็กล้าคิดสักวันหนึ่งเหล็กจะดำน้ำได้เหมือนปลา จะลอยบนผิวน้ำได้
ครับ
จะอยู่บนบกแล่นๆไปบนถนนได้ จะออกจากโลกนี้ไปในอากาศได้ และจะไปดวงดาวต่างๆได้ ไปบอกความคิดอย่างนี้ในสมัยนั้นเนี่ยเขาว่าบ้า
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้
เป็น
มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะโจทย์ยากๆนี่แหละจึง
ครับ
ทำให้เกิดพระโพธิสัตว์จำนวนมาก โจทย์ชีวิตที่ยากๆนี่แหละ ดังนั้นโจทย์ชีวิตที่ว่าเราจะต้องเป็นพันหรือวัตตะ ใครไม่เชื่อช่าง แต่เราเชื่อเถอะ
ครับ
แล้วลุยลงมือทำกันไปเลย ยุคนี้ไม่เชื่อแต่ยุคเมื่อเรามีบารมีมากๆเขาเขาเริ่มเข้าใจขึ้นมันก็ผ่านกาลเวลาไป ได้สั่งสมปัญญาบารมีมากเขา ก็จะเริ่มค่อยๆเข้าใจเพราะฉะนั้นตอนนี้อย่าไปกังวล
ครับ
ว่าใครไม่เข้าใจ จะว่าเราเป็นนู่นเป็นนี่ก็ช่างเขาเถอะ
ครับ
จงมั่นใจในการตั้งมโนปณิธานอันนี้อย่างแน่วแน่เลย แม้ด้วยชีวิต เพราะในขณะที่พระองค์ยังไม่รู้เลยหนทางที่จะออกจากทุกข์เป็นอย่างไร รู้แต่เพียงว่าสักวันหนึ่งซัมเดย์เราจะต้องออกไปให้ได้
ครับ
แต่วิธีการยังไม่รู้ แต่คิดว่าเราจะต้องไปตรงนั้นตั้งโจทย์ยากๆขึ้นมาซะก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราตั้งสามแสนปลื้มทำให้มันเสร็จ อย่าไปทำปลื้มสองปลื้มอะไรพวกนั้น
ครับ ครับ
ตั้งโจทย์ให้มันยากๆดีหนึ่งดีสามดีห้าดีอะไรก็ว่ากันไปเถอะ
ครับ ครับ ครับ
ตั้งให้มันยากๆเอาไว้
ครับ
เดี๋ยวเราจะทำได้ นะจ๊ะ
ครับ
ตั้งเป้าให้มันสูงขึ้นไว้
ครับ
โดยท่านมีความคิดว่านี่เป็นข้ออุปมาว่า
ครับ
ดูหัวใจท่านนะ หากแม้ว่าจักรวาลอันกว้างใหญ่สุดประมาณนี้ จะเต็มไปด้วยป่าไผ่อันหนาแน่น ไผ่ซึ่งเต็มไปด้วยเรียวหนามอันแหลมคม
โอ้
และวัดระยะทางไปไกลถึง หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบโยชน์คือไกลมาก
โอ้
เป็นล้านล้านโยชน์อย่างนั้น
ครับ
เต็มไปด้วยป่าไผ่ที่มีหนามแหลมคมกระโดนนิดนึงเนื้อขาด
ครับ
แหว่งวิ่น เรียกว่าแค่ไปกอเดียวก็ เจ๊กอักเข้าไปแล้วนั่น แต่เราจะไปให้ทะลุให้ได้เห็นไหม
โอ้
จะเดินลุยไปเลยด้วยเท้าเปล่าๆนี่แหละ ไม่ต้องใส่รองเท้า
ครับ
จะเหยียบย่ำบุกฝ่าขวากหนามไปสุดปลายทางให้ได้เลย ก็แปลว่าอุปสรรคอะไรจะเกิดขึ้นแม้ด้วยชีวิต ไม่กลัว
ครับ
บ่ยั่นตายเลยตอนนั้นนะจ๊ะ หากแม้ว่า จักรวาลนั้นกว้างใหญ่สุดประมาณนี้ แม้ไม่มีป่าไผ่ ที่มีหนามเรียวแหลม เปลี่ยนเป็นถ่านเพลิงที่ร้อนระอุเต็มไปหมด เราก็จะเดินลุยไป ด้วยเท้าเปล่าไปจนสุดหมื่นจักรวาล แล้วเราไปเดินลองเหยียบถ่านไฟลงมาเทจากเตาแล้วลองนิดๆจะรู้ว่าหัวใจเราไม่เท่าท่าน
ครับ
เห็นไหมจ๊ะท่านจึงสมควรจะเป็นผู้นำสรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นจากภพ หรือ หากแม้ว่าจักรวาลนั้นกว้างกว้างใหญ่สุดประมาณนี้ เต็มไปด้วยภูเขาเหล็ก ลุกเป็นไฟ โพลงอยู่ตลอดเวลา และพื้นดิน